เพื่อนๆยังจำ combo โกงของ Billow ในห้องกอเลียนได้ไหมครับ แล้วผมก็จะเอา combo ในคลิปนั้นเนี่ยมาเล่นกับพี่กิตงายนั่นเองนะครับผม
ตัวรับห้องกอเลียสงั้นเหรอ กิลเดอร์
บอกเลยว่าความสยองของฮีโร่ตัวนี้เนี่ยได้ส่งต่อมาถึงกิตงายแล้วนะครับ มาดูกันนะครับผมว่าคลิปนี้เนี่ยมันจะเป็นยังไงนะพี่ลงคลิปทีนี้กิวได้ทั้งเซิร์ฟมาบอกเลย
อยู่โอ้โหสองตัว แย่ เอาวีอย่างนั้นแหละบัตเตอร์ไฟมันโดนลาบับแน่
นิดนึง
เกมกากแต่แกก็เล่นอย่างนั้นเหรอ สนใจตัวเองไม่ไหวละสิ ลาดเลยละกัน
ได้ป่ะพี่ได้ไหมได้ดิ
ได้
น่าเจ็บอยู่นะคิกซี่อ่ะ จบบน
เอาไปก่อนหนึ่งดอก เต็มหัว
ไปเลยผมรอรับเอา
เดี๋ยวเราขัดให้
เออ ผมทวงให้
มันมาแล้วมันมาแล้วโบดัมมาแล้วนะ
พี่ได้แล้วครับ
นี่ไงโดนยกอยู่ยังสตันได้เลย
เฮ้ยงัดไอรอนบอดี้ไปได้
อย่างนี้ล่ะ
โอ้ยเอาเพื่อนมาเอ้ย
เอ้ยบัตเตอร์สามบัตเตอร์สามบัตเตอร์สามอย่างนี้โดนเอาไอ้เหี้ยโอ้โหฟ็อกแมป
เฮ้ย อ้าว
โอ้ยโดนยก
เฮ้ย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 
ใครยกวะ
ตัน หัก
คิกซี่
แปลกๆหักไม่โดน
คิกเอ้ย
ฮึบ มันจะรับเพื่อนเป็นแค่แดดมาโดน
โหคิกซี่ช่วยชีวิต ได้อยู่ได้อยู่ ชี้เกือบโดนไหล
เดี๋ยวก็ลงแล้วครับ ครบ6 ชั่วโมงครบแล้วเนี่ย RoV 6 ชั่วโมงวะพรุ่งนี้ไม่มาแน่
โอ้ชิต อ่าฮะเดินหลงว่ะ
แดบเลยเอ้าเฮียเลยโดนแคนเซิล แดบเลยเอ้าเฮียเลยโดนแคนเซิลโอ้โหเฮียแดบสองสยองกู โอ้ my god
มันไอรอนบอดี้อยู่
เฮ้ยพี่ปาดเฮ้ยไหวโอ้โห
เอาบูคืนมา
สองรับคืนเอ้ย4,000 4,000 4,000 ตามเลยตามเลย
ฟิกแล้วฟิกแล้วไอ้หนุ่มเนี่ยฟิกแล้วฟิกแล้วไอ้หนุ่มเนี่ย
เลย โดนโดนโดน โดนโดนโดน
อ้าวเฮ้ย
ผมไม่สวนลิงยา
สวยน้อง
โอ้โห
โอเค ได้แก้
อัน นี้แก้อันนี้แก้นะอันนี้แก้แล้วนะ
สวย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 
อ่ะถือว่าหายกันถือว่าหายกันนะพี่กิน
ก่อนที่จะไปรับชมคลิปผมมีร้านเติมเกมมาแนะนำกับร้าน Golden เติมเกม บริการเติมเกมราคาถูก รวดเร็ว ปลอดภัย และมีเกมให้เลือกเติมอีกมากมาย เติมได้ที่เว็บและ LINE @Golden เติมเกม เติมเกมได้ไม่อั้นเพราะมีแอดมินดูแลอยู่ 24 ชั่วโมง อยากเติมเกมถูก เติมไว ปลอดภัย เติมได้ไม่อั้น ต้องที่ Golden เติมเกมนะครับผม ผมขอแนะนำเพจแอดมินต้น TP7 มีดีให้เลือกเยอะ skin rare เพียบ การันตีโดยผู้ติดตามเพจกว่า 200,000 คน ชื่อเพจอยู่ใต้คลิปเลยครับ
นี่ ตะกี้ไม่ไหวว่ะ
เฮียโนอาตัวจริงตัวปลอมมัน
ไม่ใช่พี่ไม่น่าใช่นะ
อย่างนี้แดดไปสตัน ยังไงดิ โห
ผมลองฟังพี่อะถ้ามันฝัง
มันไม่ฟังหรอก ยิงก่อนยังไงล่ะ800
ถ้าผมอยู่ใน stream ที่แสนนั้นนะคือซิปใบแดงนะผมโดนใบแดงนะ
เฮ้ยเอฟเฟกต์อะไรไอ้เหี้ยรู้สึกได้ถึงพลังมหาศาลสีเขียวๆรอบตัวเมื่อกี้
ฉี่อยู่นี่
นี่นี่นี่
บัสอยู่นี่
หนึ่งตัดหนึ่งคริว
บัม
โอ้ยน่ากลัวน่ากลัว
บัม ที่มาติดอะไร ยัดแม่งเลยปะล่ะเดี๋ยวแดบสวยๆมีฟิกอยู่
ผมแทงมัน ได้ได้ได้
โอ้ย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 มันฟิกงัดมันฟิกงัด
ติ๊ก
เร็วเข้าเร็วเข้าต้องการความช่วยเหลือด่วนเอเลนดอร์ ตามเปิดให้ก่อน
มันฝั่งผมมันฝั่งผมมันฝั่งผม
แดบเลยส่งเวลาไปให้เร็วเข้า
ผม
แดบเลยส่งเวลาไปให้เร็วเข้า ฉันถ่วงเวลาให้อยู่มันกำลังจะมาสตันฉันเร็วเข้า ฉันถ่วงเวลาให้อยู่มันกำลังจะมาสตันฉัน สวยหลุมหมด
คอนเทนต์กิลเดอร์10 เกม
คุณห้า ดีมาก นี่ฟิกเกอร์ดันเพื่ออะไรไม่รู้ต่อไม่ทัน
ต้องคลิปไม่มา
แล้วยิง ไอ้เหี้ยซูมตั้งนานไม่ตายยิงธรรมดาตายเนี่ยนะ
อ่ะ
นี่ให้ก่อนเลยโอ้โหอันตีไหม
อ่ะ แหม
สายจะขาดอีกรอบนึงแล้วก็ไปอีกหนึ่งซูม เดี๋ยว
ซูมที่มีตันโกงไปไหน
ปั๊ม ติดงัดเปล่าไปรุ่น ยังไง โบ๊ะสองตัว
ว้ายยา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  ผมกลัวผมกลัว
นี่ไงอยากจะซูมมากๆกูซูมทีเดียวรู้เรื่องเลยนะครับ โอเค
นี่มันรอดได้ไงวะ
เอ้ย ผมเล่นได้ผมว่าเล่นได้นี่
ไง กดหนักกดหนักไม่เดินกลับกูเอาจริง สวัสดีฉี แดดมาช่วยด้วยครับ แดบเลยละกันครับอ้าว อ๋อโอเครู้ว่ามันจะแข่งกันล่วงหน้าใช่ปะ
นี่ไงลิงก์สอง
ขอบคุณที่ฝังกูจะได้รอด
ไม่ต้องห่วงไม่ต้องห่วง
<laughs>
ยิง เอ้า มาดิ มาดิโดน cancel ไง นั่งซูมอยู่กูซูมก่อนมึงโดน
เดี๋ยวนะพี่
cancel ครับ
กิตคือแบบยืนรอแล้วมันยิงโดนผมได้ไงอะ
ยังไงอะซูมดิซูมดิ กระบอกปืนหันนะแค่นั้นแหละ
อืมนิดหนึ่งนิดหนึ่ง
มันจะพลิกงัดนี้แต่มันโดนตันก่อน
อือหือ
ตันสาม
อือหือ หวานเจี๊ยบ
นี่ไง
ฟังฟังฟัง
อุ้ย
กูลากใส่เพื่อน
ดูพี่กินหน่อยดูพี่กินหน่อย
เล่นอะไรวะไม่เล่นละ ตันไปอีกทีแบบนี้มีผลครับผม
อุ้ยโอ้โห พาพี่ไประเบิดกันพี่พี อ๋อยีน่าไประเบิดเดี๋ยวา เอ้าออกมาทำไม
นี่ไง
อยา ออก
โอ้โห ยังไงอะซิตี้ระยะไม่ถึงพี่อะสิเอาไปเลยตันโดน ฮึบ
เอ้า
คิ้วจังวะ เอาเป็นไง ไอเดีย นั่งซูมเหรอครับวัยรุ่นนี่ไงกวนตีนจัด
40วิมีฟิก
ไปซูมหรือเปล่า
ฮะ
โบะตันสอง ไปอย่างง่ายแค่ยิงโดนจบเลย แดบ แดบอะไรไม่รู้
มาเอากูมาฆ่า
อ้าว ไม่ผมคิดว่าเพื่อนจะไหว
เอาพลิกหนึ่งตัน
ตอนแรกมันลิงก์ยังสวยเลยตะเกีย
อยากลองไหมล่ะน้องติดเคียวนะติดเคียวนะครึ่งหลอดนะ
มันก็เครื่องหลอดเนี่ยมันก็เลงนะเนี่ย
พี่กิตเติมเลือดไหมพี่
นี่ไงครึ่งหลอดนะ
เลือดเราไม่ต้องเติม
มันยิงโดนพี่กิต
ยิงขวดนะเว้ยอันติไปแล้ว
ถ้าเราทำให้อีกฝั่งเลือดเท่าเราได้
โอ้โหบัฟฟ้าเกิดอีกอย่างนี้
หวานเจี๊ยบ
หวานเจี๊ยบ
อ่ะ 40% ปักตัน
อื้อหือ
ตัน ซูมเหรอซูมเหรอแดบจริงไม่โม้
อ้าว
ว่า
โหแล้วพาหลบพอดีโคตรสวยเบลดัม ขอบคุณมากน้องพี่ ที่ทำให้พี่ช็อตสวยขนาดนี้
มาพี่มามามา
โอ้โหเหรียญทองปั๊มดาว
หนึ่งตัวโคตรปั๊มดาว
แบบนี้
หมดจัด
46%
เอีย เกมสั้น damage อย่างเยอะ46 เปอร์